ลึกหน่อย
ว้าว
อืม
อืม
รวด
ยังไม่หมด โอ้โห
สุดยอดครับ เยี่ยมไปเลย ใช่ครับอันนี้อยู่หน้าร้านนะครับที่มาทั้งทีก็เดี๋ยวพาชมร้านหน่อย
อืม Coffee Routine
อ่าโอเคครับ พี่ routine ถ้าเข้ามาเลยเราจะเจอคุณทวดของเรานะครับอายุเกือบสามร้อยปี
ฮะ
เกือบสามร้อยปีเป็นต้น olive ต้องบอกก่อนเลยว่านักจัดสวนของเราเราได้ศิริวิทย์ลิ้วบำรุงนะครับก็คือจาก
อืม
Little Tree มา มีเวลามาจัดสวนให้เราพอดีก็คนลูกค้าที่เข้ามาก็จะบอกว่าไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลยเหมือนอยู่เขาใหญ่กำแพงหินที่มาจากเขาใหญ่
อ๋อ
แต่อันนี้สามร้อยปีใช่ไหมเป็น olive
อือฮึ
เข้ามาก็ได้เจอสโลแกนของเรากันเลย
นี่
Our routine your อ่ะพี่บอก
our routine your coffee our coffee your routine ถ่ายรูปได้นะคะ
ถ่ายรูปได้มุมถ่ายรูปถ่ายรูปได้หมดเลยทางเข้าร้านก็เป็นบูดอเราชอบประตูใหญ่ใช่ก็เป็นเป็นสไตล์แบบก็ออกออกนอร์ดิกหน่อยๆ
โดเดโดเดดิ เก๋ๆเนาะ อืม
ครับก็อยากให้มัน
อะไรดิกๆนะอะไรกระดิกกระดิก
แฮ่
เฮ้
นอร์ดิก
<laughs> นอร์ดิกอ๋อ
เราอยากได้ร้านโปร่งๆสูงๆเพราะฉะนั้นก็ทำแบบยกหลังคาให้มันสูงหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เป็น
อ่า
double ก็เป็น skylight ข้างบนอะไรเงี้ย
อื
ก็ให้ดูโปร่งๆคนที่เข้ามานั่งก็เราก็มันก็ไม่อึดอัดไง
ม เออจริงจริง
นะให้นั่งได้แบบสบายๆอะไรเงี้ยเหมือน feel แบบ ก็เหมือนมาบ้านเพื่อนด้วยเหมือนพี่มาหาผาอะไรเงี้ยก็เหมือนมาบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยมุมนี้ถ้ายิงจากทางนี้มาอย่างที่ยืนไปเนี่ยครับ
ใช่ ใช่อืม
feel มันก็เป็นเหมือนเหมือนเขาใหญ่ นะ
เออใช่
ถ้าแบบบรรยากาศสิ้นปีก็ก็น่าจะ feel good อยู่ไม่มี camping มีเตาผิงอยู่ข้างหลังเนี่ยครับนะตรงนี้ก็เป็นลานเหมือนลานแบบพักผ่อนนั่งจัดกิจกรรม
เออ อเนกประสงค์อะเนาะ
เล็กๆได้ใช่ครับก็ปูไว้ข้างๆก็จะเป็นเป็นเหมือนซุ้มเลยเป็นหลิว
อ่า
หลิวออสเตรเลีย
กลัวร้อนหน่อยก็หลบแดดตรงนี้ได้เลย
นะครับ ใช่ก็มีแดดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นแบบเดินเรียบ
แกชอบหญ้าแบบเนี้ย
ใช่
ๆอันนี้
เนี่ย
เรียกว่าหญ้าน้ำพุครับจากนั้นก็จะเป็น feeling แบบ เหมือนเดินมาเป็นอีก
หิ
อีกอีกอารมณ์นึงแล้วเป็นหิน
หินละ อ่า
เป็นหินแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นลานถ้าในอนาคตจัดกิจกรรมอะไรได้ครับคือถ้าอยู่ข้างนอกเราก็จะไม่เห็นข้างในถูกไหมครับเพราะมันถูกปิดด้วยเหมือนฉาก
อ่าอ่าฮะ
เป็นกำแพงกั้น ใช่ไหมเพื่อจะให้คนเข้ามาว่าเฮ้ยข้างในมันมีอะไรวะพอเข้ามาแล้วก็โอ้ว้าวมันเป็นอีกอีกแบบนึงเลย
เออโห เออจริงจริงจริง
ใช่ไหมครับจากร้านมานะครับเพื่อจะเดินไปที่จอดรถ ก็จะเป็นอีกอีก
อ่าฮะ
feel หนึ่งเลย
อ่า
จากคนจากเดินจากที่จอดรถเดินเข้ามาในร้านก็เหมือนกับ
อ่า
หลุดจาก feel นี้แล้วเพื่อจะเข้าร้าน
อ่าฮะเวลาจะกลับอืม
ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนสไตล์เหมือนเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเป็นเหมือนแคทวอล์กไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ นี่มี
catwalk catwalk
turn อะไรเงี้ย
เฮ้ย full turn full turn full turn เกือบล้ม
เกือบ ล้มอ่ะ เออ full turn เมื่อกี้เกือบล้มเลย
ครับ
<laughs>
ก็เป็นแผ่นทางเดินมีต้นไม้มีปาล์มรอบ
เออเก๋ดีเก๋ดี โอ้ยโดนปาล์มทิ่ม
ใช่ <laughs>
<laughs>
พอคนมาจากที่จอดรถพอเดินเข้ามาก็จะเป็นเหมือนแบบเฮ้ย
โหที่จอดรถเยอะมาก
จอดรถเยอะมากก็
จอดได้เป็นสิบกว่าคันเลยเนาะ
อยาก ใช่ครับมากันได้เลยครับมาเยอะๆเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นกระบะแบบเป็น
นี่ ร้าน
herb ปลูกสมุนไพรเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ ในเมนู
อ่า
อ๋อ
อันนี้คือ
ใช่ไหมครับเป็นโรสแมรี่
มีอะไรบ้างอะ
นี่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 
โรสแมรี่
โรสแมรี่นะครับ
ใช่ครับ
ย่อ
ประดับอยู่ในแก้วของอ่าแบบ
อยู่ในแก้วใช่มีโรสแมรี่มีไทม์
ตัวไหนท่ามท่ามท่าม
อืม
ไทม์คืออนุนะไทม์ไทม์ไม่ค่อยสวยแล้ว <laughs> ไทม์มันอยู่ข้างหลังบ้านมี
<laughs> อันนี้อันนี้ อันนี้
มะปี๊ดหรือที่เรารู้จักกันในที่เรียกกันว่าส้มจี๊ด
นี่
มีมีเมนูว่าปีดไหมครับเนี่ย
มีครับมีคารามาซิ
เอ้ย
คารามาซิโซดา
อ่ะงั้นต้องไปลองซะแล้ว
คารามาซิโซดาก็คือเป็นเป็นออร์แกนิกเลยเพราะว่า
อือหือ
ปลูกเป็นทิวเลยครับ
อื
<laughs> เรียก
ม
ทั้งหมดเลยเลยใช่ป่ะ
ว่าออก
ตรงนี้หมดเลยเป็นรั้วเลย
เรียกว่าออกเป็นรั้วเลยใช่แล้วก็ใช้ประโยชน์จากจากผลผลิตจากในร้านเนี่ยมาทำเป็นเมนู
จอดตรงนี้เต็มเนี่ยยังสามารถจอดในซอยได้นิดนึงด้วยนะ เพราะนั้นมาเหอะ
อ่า
เขาเป็นร้านลับที่ไม่ได้อยากลับนะเผอิญว่ามันอยู่ในซอยเฉยๆ
<laughs> ใช่ครับ
เข้ามา Chaloem Phrakiat Rama 9 Soi 28 แยกอะไรนะ
สิบสี่ขีดสอง
สิบสี่ แล้วยังมีขีดสองนะแต่บอกเลยว่ามาแล้วชิลได้ทั้งวันเลยอะเปิดกี่โมงนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราอยากเปิดเก้าโมงครับปิดห้าโมงเย็น
ถึง ปิดห้าโมงเย็นแล้วก็ปิดทุกวัน
ใช่ ปิดวันพุธหยุดวันพุธ
อ่ะโยนพูดพักผ่อนบ้างพักผ่อนบ้าง
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนับเงินไม่ทัน
<laughs>
มาดูมาดู เน่ที่รักจะกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวนะเมนูหลากหลาย
ใช่ มีทั้ง hot
อืม
special มีทั้งแบบไอซ์แล้วก็เป็นแบบ
อืม
milk
มิล
ว่าจะเลือก milk แบบไหน
มิลคิด
มัทฉะก็น่ากินนะ
นี่มีมัทฉะ
มัทฉะ
อ่า
มีของเด็กด้วยนะตัวเองของเด็ก
ใช่ครับ
เออ
เมนูเด็ก
ๆแล้วก็นี่ด้วย special bean ใช่ไหม
เอ้ยนี่น่าสนน่าสนอันนี้ต้องต้องโดนต้องโดนนี่
อ่า แล้วก็มีของ routine แบนเบรนอืม
special อื ม ดีครับ
พอมัน blend กันนะมันก็โอเค
มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มมีความหอมของแบบสตรอเบอรี่แล้วก็แบบตบด้วยมัทฉะ
มัทฉะใช่
มันจะมีความแบบความมัทฉะอยู่ใช่ป่ะแต่แบบตอนดูดครั้งแรกไปนี่ยูสุช่วยเพิ่มความสดชื่นดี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 มันมันเข้ากันได้ดีเหมือนกันนะ
ชื่อไหม เราเห็นสองโถนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นกาแฟอะไรเนาะอยากกินกาแฟ blend ของร้านครับอันนี้เป็นคั่วเข้มเลย
ได้ครับเรามีเรามีเรามีสอง blend ให้เลือกนะครับมีมีโปรสองโปรไฟล์ใช่มีโคเข้มกับโคกลาง
อ่า คั่วเข้มกับคั่วกลางนะครับ แต่เห็นตัวนี้แล้วแบบน้ำลายมันสออ่ะมีบราซิลอินโดแล้วก็ดอยช้างเฮ้ยอินโดสุมาตราด้วยนะ
ดอยช้าง ใช่ครับ
นี่เมล็ดสวยเอสเปรสโซ่ช็อตเลย
ตื่นตื่นก็ต้องเป็นเอสเปรสโซ่ช็อต
จัดเลยครับ จะให้เห็นตัวบาร์นะ
เมสเซอร์
นี่ mod bar ยังสวยอ่ะ
เท่มาก อ่าจริง
คือตรงนี้มันมันดีนะ
เนี่ย
แต่ถ้าคนสั่งเนี่ยนั่ง
นี่ นั่งอย่างนี้อย่างนี้
นั่งคุยกันได้เลยนี่ไง
ใช่ครับก็นั่ง
ใช่นั่งมอง
อ่า
จีบบาริสต้าได้
นั่งจีบบาริสต้าไป พี่จ๋าค่ะคนนะ
<laughs> เห็นไหมเสียงแทบไม่ค่อยมีเออ
อุ้ยแล้วดูความไอ้นี่ดิ
เหมือนเครื่องแบบกำลัง
โอ้
landing มา
ว้าว
หอมมากที่รัก
อันนี้พี่ถาใช้กาแฟกี่กรัมนะครับ
กาแฟยี่สิบกรัมครับวันนี้เมื่อเช้าตั้งยี่สิบกรัม
ยี่สิบกรัม จัดช็อตให้ผมออกมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อเราอันนี้สกัดเป็น double shot นะครับ
โอ้โห
ว้าวตื่นแน่เธอ
ตื่นตื่นเลยนะ
ตื่นๆเลยครับเดี๋ยวให้เป็นซิงเกิลนะ
ตื่นตื่นเลย
โอ
เมื่อคืนหนักไป้
เราสกัด
้
หน่อย
มาเต็มช็อตเพราะว่ามันจะได้ full body ที่
อื
ที่เข้มข้น
ม
อ๋อ
ครับ โอเค
นี่คือกาแฟร้อนหนึ่งช็อตของผมนะฮะ
ใช่ครับคู่กับ sparkling ครับ
นี่อ๋อเป็น sparkling นะครับ
ใช่
ว้าว
หอมหอม
อโรมาเป็นไงครับ
หอมมากครับกลิ่นมันแบบไม่ได้แบบ smoke อ่ะอ่าหอมดิ
อ่า ใช่ sip ให้ลึกหน่อย
ว้าว
อืม
โห กลิ่นมันขึ้นจมูกเลยอ่ะหอมลึก
หอมเท่าแก้มเขาไหมอ่ะ
เอ้ย เข้มแต่ว่าไม่ได้เข้ม dark มาก
อ่ะฮะ อันนี้มันจะออกโทนแบบ nutty ช็อกโกแลต aftertaste จะเป็นแบบเป็นช็อกโกแลต
หวานอ่ะ
ใช่จะหวานหน่อย
ช็อกโกแลต
อ๋อมีความช็อกโกแลตด้วย
อืม
มันจะหวานแบบโคนลิ้นหน่อย
อืม
ก็แล้วเราก็จิบได้เรื่อยๆ
ผิดได้เรื่อยๆครับ
อืมคนจิบให้หมดภายในกี่นาทีไหมฮะ
ถ้า challenge ตัวเองก็กระดกเหมือนเหมือนเหมือน
กระดกเลยเหรอ
เหมือนนั่นเอาแบบฝรั่งเนาะ
ปึ๊ดเลย
มาที่หน้าบาร์ปุ๊บเขายืนหน้าบาร์ปุ๊บก็เอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตปุ๊บกระดกปุ๊บไปทำงานต่อ
เอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต โอ้โห
อื ม
ถ้าเป็นต่างชาตินะที่มา
อ่ะ
อืม เอาแล้วกระดกเรียบร้อยหนึ่งแก้วผ่านไป
นี่ หนึ่งแก้วผ่านไปนะครับ
นี่
clear drink ด้วย sparkling
ยา
กลิ่นกลิ่นมันตีขึ้นจมูกมันหอมมากเลยอะ
ค่ะ
แล้วแบบมันค้างอยู่ตรงเนี้ยมันฉ่ำ
มันฉ่ำ
มันฉ่ำน้ำลายแตกด้วยนะ
อืม
อืม อร่อย
ใช้ได้ไหมครับ
อยากกินต่อ
อยากกินต่อนะครับแก้วที่สองต้องมาแล้วนะครับ
จริงๆคือวันนี้พี่เอาจริงใช่ไหมให้ผมกินเนี่ย
เอาจริงนะครับ
จะกินได้สักกี่แก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหพี่ท้ามาอย่างนี้ รับคำท้าแน่นอน
จะกินหมดโถไหม
<laughs> เอาไอ้
กินให้หมดกินให้หมดโถไหม
พร้อมครับพี่
ครับได้เลยครับ
มาต่อแก้วสอง
เป็น
อันนี้เป็นตัวไหนนะพี่
คั่วกลางครับ
คั่วกลางโอ้ยหอมหอม นี่คั่วกลางก็จะเป็นโคลัมเบียบราซิลเคนยาเอธิโอเปียนะครับ
ใช่ครับก็จะออกแบบเป็น fruity floral
เทโซสอ๋อออกเป็น floral fruity อืมหวาน
แฟนน่าดื่มเป็นอเมริกาโน่
อ่ามีแบบตบท้ายด้วย โกโก้ด้วย
ใช่พักคราวนี้ใช่ finish finish
อ๋อ นี่ blend กันระหว่าง wash กับ natural นะ
ใช่ครับ
เสิร์ฟผมเป็นอะไรดีครับเนี่ย
เสิร์ฟเป็น hot อเมริกาโน่ครับ
เป็น hot อเมริกาโน่โอ้
เมื่อกี้เราเป็นเอสเปรสโซ่แล้วนะก็ต้องต่อด้วยอเมริกาโน่
ครับผม อ่า
แล้วค่อยเป็นนม
โอเค
ถ้าเราทานเมนูนมก่อนนมมันจะเคลือบลิ้นก่อน
อ่า
อ๋อ ก็มี step นะจ๊ะเธอ
แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการมอมกาแฟนะ
นี่เขาเตรียมแล้วนะจ๊ะนี่ไงเราก็ลงนี้เลย
โอ้มีแก้วเสิร์ฟ
เฮ้ย
อุ้ยกลิ่นโชยมาแล้วอ่ะ โอ
หอม้มาก
ยได้แล้ว
ได้กลิ่นไหมครับ
เฮ้ยหอมมากหอมมาก
หอมหอม
เอาเลยครับ แต่อันนี้เราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำเปล่า
อ่าเป็นน้ำเปล่า
ครับ
แต่หอมมากเลยอะแค่แค่ได้กลิ่นก็แบบสดชื่นแล้วอะ
นี่สังเกตถาดรองไหม
เนี่ย
Coffee Routine เหมือนอะไรไหม
ใช่ เป็นนาฬิกา
รู้สึกเหมือนอะไร เออเหมือนนาฬิกา
เหมือนนาฬิกา
เดี๋ยวเราให้พี่ถามมาอธิบายดีกว่า
ลองชิมนะครับอันนี้เป็นฮอตอเมริกาโน่คั่วกลาง
อืมฟรุ้งฟริ้งขึ้นฟรุ้งฟริ้ง
ฟิงเป็นโทนโทนดอกไม้
เฮ้ยมีกลิ่นแบบ
เป็น floral
ดอกไม้ดอกไม้แห้ง
ดอกไม้สีอะไรบ้างครับ
โอ้
ร้อน
ร้อน
ออกสีแบบ ชมพูแดงๆหน่อยอ่ะเออ
ชมพู ชมพูแดงๆใช่ใช่
อ๋อ feel
หอมฟุ้งฟุ้งจริง
feel มันอย่างนั้นเลยเหรอโอ้
อืม
ใช่ครับก็คือ
โห
ตอนตอนที่ ใหม่ๆที่เราชิมอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์ก็จะบอกว่า คือถ้ายังถ้ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยก็ให้นึกถึงสีก่อนว่าเราแบบนึกถึงสีว่าเป็นสีอะไรอะไรเงี้ยครับสีส้มสีชมพู
นึกถึงสี อ่า เนี่ย คือความรู้สึกคุ้นชินของเราก็คือเฮ้ยกินแล้วมันนึกถึงไอเนี่ยโทนสีประมาณเนี้ย
โทนสีประมาณนี้อะไร
เออโทน
เป็นเพราะว่าตัวเองเรามี
เงี้ยครับ
ชมพูแดงๆเอ้ย
ความรักไง
ฟุ้งฟิ้ง
ฟุ้งฟริ้ง
ปิ๊งเลยอะ
เฮ้ยเราสายหวานเนี่ยวันนี้
เออสายหวานสายหวาน
เนอะวันนี้ใส่บาตรมาก
หวานหอมหอมเตะจมูกมาก่อนละ
หวานหอม
มีตั้งหลายตัวเมื่อกี้อะไรนะโคลัมเบียเคนยา
เคนยาเอธิบราซิล
เอธิบราซิลอืม
อ๋อ
แต่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นเคนยากับเอธิโอเปียเด่นขึ้นมา
ใช่ใช่
เคนยามันจะมีแบบความเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์
อืม
มันจะคล้ายๆเรากินมะเขือเทศใช่ใช่ใช่
มะเขือเทศ มันจะเปรี้ยวฉ่ำแบบมะเขือเทศอะไรเงี้ย
แล้วก็ อันนี้คือผมต้องหมดใช่ไหมพี่
อยู่ต้องหมดอ้าวเนี่ยการ challenge อยู่ต้องกินหมดไม่ใช่แค่จิบจิบนะ
เออการชา challenge
อันนี้จริงนะจริงอันนี้หมดจริงๆเดี๋ยว
แก้ว
หมด
เราต้องจิบ
สามรออยู่
ใช่ไหมครับ
เราต้องจิบไปเรื่อยๆร้อนอุ่นเย็นอ่ามันจะได้แบบสามอุณหภูมิ
ใช่ใช่กินทั้งสามอุณหภูมิสามอุณหภูมิเนาะโลโก้ของเราเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ coffee routine ใช่ไหมครับถ้า
อ่
อ่ะโลโก้คือ
สังเกตดีๆก็
า
แบบนี้เลย
คือตัว C
อ่ะ
ตัว C กับตัว R
ครับผม
ดูออกไหม
อ่าอ๋อ
ตัว C กับตัว R ใช่ไหมครับ
ตัวเนี้ย C ตัวเนี้ย R R เป็นสีไม้นี้อ่
อ๋อ
ตัว C ตัว
า
C
C แล้วก็ตัว R
อ่า
ใช่ไหมครับ ซี อาร์คือ
อ๋อ
Coffee ย่อมาจาก Coffee Routine อย่างนั้น
Coffee Routine อ๋อ
Routine ใช่ครับ นี้เราก็เลยดีไซน์
อันนี้ก็มองออกไหมมองออกไหม
เหมือนกัน ซี อาร์ เหมือนกัน Coffee Routine ทีนี้เราดีไซน์ถาดออกมาสำหรับเสิร์ฟเนี่ย
อื ม
ก็คือ โลโก้เราก็เหมือนเป็น symbolic เป็นเหมือนเป็นเหมือนนาฬิกา
อื มอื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 ม
เราให้มันเป็นเหมือนนาฬิกาใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคำว่า Coffee Routine เนี่ยเราอยากให้ routine ของเราเนี่ยอยู่ในทุกช่วงเวลาของของของคนที่มาดื่ม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเสิร์ฟมุมไหนทุกช่วงเวลาไหน
อืม
มันก็มันก็เป็นช่วงเวลาเราจะดื่มสามโมงสองโมง
อ่า
อ่า
บ่ายโมงเที่ยงก็เป็นเวลาหรืออีกอย่าง
เป็นเวลาตามนั้น
อืม
หนึ่งคือถ้ามองในมุมนี้มันก็เหมือนกรวยดริปถูกไหมครับ
อ่า
อืม
เออใช่
เหมือนกรวยดริปด้วย
เฮ้ยเหมือนจริงๆด้วยเนี่ยเนี่ย
เออใช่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 
ครับ
กล้วยดิฟเห็นไหม
เลย อืม
เฮ้ย
อ่า
อะไรไอ้วีซิตี้วีซิตี้
ได้ V City V City นะทุกช่วงเวลาก็ก็คือเราอยากเป็น routine ของคุณในทุกช่วงเวลา
อืม
สโลแกนก็เป็น our routine your coffee our coffee your routine นะคะ ก็คือเราต้องการที่จะให้กาแฟของเราค่ะ เป็นกิจวัตรของลูกค้าได้มาดื่มกาแฟดีๆที่ร้าน แล้วก็เป็น
อืม
routine ที่ดีของเราด้วย
อืม
ที่ได้เสิร์ฟกาแฟที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าในทุกๆวัน
ว้า
อ่านี่แหละครับก็คือเราอยากเป็น
ว
routine ของของทุกคน
อืม ดูสายตามองมาเขินนะเนี่ย อืม
สุดยอด
อืม สองแก้วผ่านไปขอล้างคอก่อน <laughs> เฮ้ยแต่กาแฟดีจริงๆมา
ต่อเลยไหม
ต่อเลยครับ
ต่อเลยนะครับ
อือหือ
อันนี้จะทำ เมนูนมนะครับ
เป็นกาแฟตัวไหนครับพี่
ก็คือเป็นกาแฟเป็นคั่วกลาง
อ่ะคั่วกลาง
ลองลาเต้
นะปกติจะกินแบบ
ลาเต้เย็นคั่วกลาง
คั่วเข้มคั่วเข้มหอมๆส่วนใหญ่งั้นลองเป็นคั่วกลาง
อ่า พอเมื่อกี้คั่วกลางมาแล้วอเมริกาโน่
ครับผม
ก็ต่อด้วยคั่วกลางมาเลยแล้วกันนะครับเมนูนม
อืมลาเต้
ลาเต้ลาเต้สูตรของเราจะไม่ไม่หวานเลย
อ่า
คือนมกับกาแฟเลย
ครับลาเต้เย็นนะ
ลาเต้เย็นครับ
ตอนนี้ รู้สึกหน้าตึงๆขึ้นมาแล้วหน้าตึงๆหน้าตึงๆ
หน้าตึงๆแล้วหน้าตึงๆหน่อยตึงๆตึง
ต่อด้วยเมนูนมเอ้ยเมนูนมนะครับ
ๆเมนูนมนะครับ
เลยลิ้นเริ่มพันกันแล้วเอฟเฟกต์จากกาแฟแล้ว
ลิ้นลิ้นแข็งแข็งลิ้นแข็งแข็ง
ลิ้นแข็งลิ้นแข็งคือปกติอ่ะจะกินลาเต้แบบคั่วกลางเข้มหรือคั่วเข้มอะไรเงี้ยแต่วันนี้ลองตัวเดิมนี่แหละที่เป็นที่ผมกินตัวอเมริกาโน่เมื่อกี้อเมริกาโน่ร้อนนะ
ครับเป็นคั่วกลาง
จะเปลี่ยนเป็นลาเต้เย็นนะครับซึ่งเป็นคั่วกลาง คั่วกลางไม่ธรรมดาด้วยมีโคลอมเบียเอธิโอเปียเคนยาแล้วก็
บราซิล
บราซิล
เสิร์ฟครับ
ได้แล้วลาเต้เย็นนะครับนี่ ปึ๊บ
สีสวยอ่ะ
ปกติลาเต้ ส่วนใหญ่เขาจะเทแยกชั้นเนาะพี่อันนี้พี่
ใช่ของพี่ mix เลยครับเพื่อลูกค้ายกดื่มได้เลย
mix มาเลย นะไม่ไม่
ก็จะได้ได้อโรมาของของกาแฟเข้าไปเลย
ไม่ต้องแบบกินลาเต้แบบเขย่าแบบถูกวิธีแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขย่าครับ อันนี้เขย่าอย่างนี้ได้ <laughs> ลองชิมครับ
อืม
ถ้าเราดมกลิ่นก็ละมุนอ่ะไม่ได้เข้มอ่ะอืม อืม
เป็นไงครับ
มันมัน หวานน้อยนี่ความหวานนี่มาจาก
มันมัน
อะไรครับเนี่ย เหมือนเหมือนไม่ได้มีพี่บอกว่าไม่ได้มีไม่ได้ใส่ตัวไซรัปใช่ไหม
ความหวาน ไม่ได้ใส่เลยครับ
อ๋อแต่มันมีความหวานในตัวนะ
มีความหวานในตัวครับก็คือกาแฟสู้กับนม
เออมีความหวาน อืม
อย่างเดียวเลย
เหมือน ช็อกโกแลต
อ่า
ได้ได้ช็อกโกแลตแล้ว
ได้ช็อกโกแลตละ
เฮ้ยแต่มันมีกลิ่น มันต่างกับกินอเมริกาโน่เมื่อกี้เลยอะอเมริกาโน่เมื่อกี้มันจะแบบฟุ้งฟิ้งใช่ไหม
อ่าฮะ
พอมันได้นมปุ๊บมันเหมือนขนมอะ
อืม
เหมือนเวเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เออ
เอาไม่ใช่
อร่อยอร่อย
กินด้วยอ่ะ
หมด
อันนี้หนึ่งนะคะอันนี้สองนะคะอ่า แล้วก็สาม
อันนี้แก้วที่สามนะแก้วที่สาม
แก้วที่สามครับ
นี่
กินจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทน
กินจริงไม่ใช่ตัวแสดง
นี่กินจริงเลย
ไม่ใช่ stand-in เคยกินสามแก้วติดกันอย่างนี้ไหมครับ
จริง
เคยไหม
ไม่เคย ปกติแบบจะแก้วแก้วชิมเนี้ยเราก็ไปชิมตามร้านใช่ไหมไอ้ตามตามบูธใช่ไหม
อ่า อ่า
ที่เขาเป็นงานกาแฟก็แบบ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่าชิมนิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่า
แต่วันนี้มาแบบจัดเต็มอะ
จัดเต็ม
เอสเปรสโซ่ช็อตอเมริกาโน่ลาเต้อะจริงๆแนะนำตัวนี้นั่งนั่งจิบไปได้เรื่อยๆเลยนะ
อ่า
มันเหมือนแบบกินขนม
สามแก้วแล้ว
ฟิน
เฮ้ยยิ่งกินยิ่งอร่อยพี่พี่ดาครับอธิบายอีกทีความหวานกับรสชาติที่ออกมาเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ครับ จริงๆกาแฟมันก็มีความหวานในตัวในตัวของตัวเองนะอยู่ที่เพราะเราถ้าเราสกัดเราตั้งช็อตออกมาดีเราสกัดดี
อ่า
ดังนั้นกาแฟเนี่ยมันมีความหวานมันเป็นผลไม้อยู่แล้วนะมันก็มีความหวานในตัวอะไรเงี้ยแต่ยิ่งเรา
อือหือ
blend ด้วยกันสี่ตัว
อืม
อืม
ใช่ไหมครับมันก็มันจะมันจะพอมัน ทำไมจึ๊กปากด้วย มันคือน้ำลายอยู่ในตัว
เฮ้ยมันมันแบบ
อยากอยากกินต่อ
มันแบบ
เขาเรียกเมาส์เมาส์ฟิลเมาส์ฟิล
มันละมุนมัน mouthfeel มันแบบนะมันมันจะ
เออเออ
เออเต็มปากเต็มปากเต็มคำเออเต็มปากเต็มคำ
จะมีน้ำลายแบบเต็มปากเต็มคำ เมื่อกี้จากคนที่ไม่เคยกินกาแฟครับได้ลองชิมจิบลาเต้แล้วเป็นไง
อร่อยอร่อยใช่ใช่
เออ
บางทีอะเคยแบบเหมือนลาเต้คนอื่นมันจะแบบ นมหรือว่าความหวานมันเยอะอ่ะอืมไม่ชอบ
อืม นี่พอมันสู้กับนมอะไรเงี้ยนม คือนมมันไม่ได้มันไม่ได้นำกาแฟ
อืมอืมอืม
อืม
แต่มันไปด้วยกันกับกาแฟ
ใช่
กลมกลมกลมกล่อม
มันกลมๆใช่ไหมครับจากที่ประสบการณ์ที่ที่ดื่มกาแฟมาเยอะๆคือพี่ก็
อืม เนี่ยอยากกินอีกแล้วเนี่ย อยากกินกี่อีกแล้วเนี่ย
เราก็ยังใหม่กับวงการกาแฟนะแต่เราเป็นคนชอบชอบชอบได้ดื่มอะไรเงี้ยเรา
แบบนี้
เออ
รู้สึกว่ามันมันกลมกล่อมดี
กลมกลมกล่อมครับ
โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใส่ไซรัปมันก็
อืม
ความหอมของกาแฟมันมันมันได้
แก้วที่สามนะ
แก้วที่สามแล้วครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูดิแก้วสี่จะไหวไหม
กินลา กินลาเต้ยังถูกวิธี
นี่
ต้องกินให้หมด
อือหือ อย่าพุ่งนะ
อืมอร่อยมากครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับพี่
มีชอบจริงๆเราชอบได้ไหมได้ได้อยู่นะสามสามแก้วไปแล้ว
ยังได้อยู่ผมอะ ได้อยู่ได้อยู่ สามแก้วยังยังได้อยู่อะเอาอีกเอาอีก
ต่อด้วย drip นะ drip เย็น
อันนี้ slow bar เหรอ
drip เย็นไหม
ได้ครับด ริปเย็นด
รู้จักแต่
slow bar
ริปเย็น
slow soft
เฮ้ บ้าบอบ้าบอ
อ่าเมล็ด
มาอันนี้พีช
ดริปก็จะมี Moonstone นะครับ อ่ามีซีดราด้วย มีรัมคาราเมลนี่ มีเกชาด้วยว้าว แต่ผมจะลองเป็นตัวนี้นะ Honey Peach อืม มาเป็นลูกเลยอ่ะมาเป็นพวงเลย
มาเป็นลูก
จริงเหรอ
พี่ดมสิพี่ดม
โอ้จริงจริงพีชพีชมาเป็นพวงเลย
พี่มีตาโทษครับ
โอ้โห
อุ้ยหอมมาก
Sweet Olive เป็นโคลัมเบีย honey process นะครับ
Sweet olive ใช่ค่ะ
โอ้
ฉันไม่ใจไม่รู้
แต่ของปีแล้ว
นี่ต้องมีการคัดเมล็ดก่อนนะ ยิ่งบดยิ่งกลิ่นฟุ้ง อืม
เออจริงจริงจริง
หอมหอมจริง สามแก้วนี่คือคาเฟอีนมันเริ่มแบบทำงานแล้ว
เป็นไงครับ ทำงานแล้วยังครับ
อืม
รู้สึกแบบ
เป็นไงครับ
มันอึนๆอ่ะ
อื่นๆตึงๆตึงๆ
อึนๆตึงๆตึงๆแล้วจริงๆตอนนี้ดริปกาแฟสิบห้ากรัม
สิบห้ากรัมครับ
อ่าดริปเย็นนะครับ
เย็นๆนะครับ
นี่
อ่าวนจากในออกนอกนี่เห็นไหมเราได้ความรู้มาจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ อ่าแล้วก็วนเข้ามาข้างใน
กลิ่นก็จะโชยขึ้นมาละตอนนี้เดี๋ยวต่อไปมายืนหลังบาร์นะมาดริปได้เออ
งงไหมครับ
อืม อืม
โอ้ เมื่อกี้กาขาวตอนนี้กา
กาดำ
กาดำสองอุณหภูมินะ
อ่า
ว้าว นี่เป็นเทคนิคการดริปนี่
ว้าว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 
อืม เมื่อกี้กาขาวอุณหภูมิเท่าไหร่นะพี่
แปดสิบครับ
แปดสิบแล้วกาดำตัวนี้ล่ะ
เอ่อเก้าสิบสามครับ
เก้าสิบสามอ๋อ ผมพอจะเดาออกอยู่ เออเป็นเทคนิคเรื่องอุณหภูมินะ อุณหภูมิน้อยก็สกัดน้อยอุณหภูมิเยอะก็สกัดเยอะ
อืมความร้อนของมันเนาะช่วยในการส่กัด
เออ ใช รอชิมรอชิมแล้วนี่
ชิม
นี่ได้แล้ว
ชิมหน่อยนะ
อืม
ชิมก่อน
พีชี่ <laughs> เราจะชิมแบบร้อนก่อนนะฮะ
ร้อนกันครับ
อืม
ให้ชิมแบบ สองแก้ว
อืม
แก้ว สองแบบ
อ่ามีแก้วสองแบบด้วย
ความรู้สึกจะต่างกัน
ใช่ครับ ครับ
แก้วแบบอ่า
ปากแก้วจะต่างกัน
ปาก แบบนี้ กับแบบนี้
ปากแก้วต่างกันความรู้สึกก็ต่างกัน
อืมถ้าถ้ามองก็คือตรงนี้ก็ปากจะแคบลง
ปากแคบลง
อ่าตัวนี้แบบเหมือนแก้วทั่วไปปกติ
ปากกว้าง
พีชี่ อืม
เป็นไงครับสองแก้ว ทำไมทำได้
ตัวเดียวกันใช่ไหมพี่
ตัวเดียวกันครับก็ลินเห็นเห็นเมื่อกี้ว่า
เออ
เอออันนี้เปรี้ยวขึ้นชัดเลย
อ๋อ
เอาเหรอ
เออ
อ่า
ชัดกว่าชัดกว่าเอ
flavor
อ
แก้วหนึ่งจะเป็น flavor แก้วหนึ่งจะเป็นอโรมา
แก้วต่างกันให้ ให้รสชาติต่างกันเลย
พี่ชิมสิ
อันนี้อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวกว่าจริง
อืม
ส่วนตัวเนี้ย
มันก็เป็นความสนุก
อ๋
ของการของแก้ว
อืม
อ
ที่เราเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็ให้ลูกค้าได้สนุกได้ enjoy ไปกับ
ได้เหรออ๋อ
ได้ความหอม
ไปกับ ใช่มันก็เป็นการ
แล้วก็เปรี้ยวน้อยกว่าอืม
อ่า
ชัดเจนเลยอ่ะ
ชัดเจนเลยไหม
เออ
มีขายนะครับแก้วนี้ครับ
ชัดเจนมีขายด้วยนะสั่งได้สั่งได้
ใช่ เดี๋ยวต่อไปก็ซื้อผ่าน Lekaround ได้เลย
<laughs> ใช่
อืม
ต่างกันไหมครับ
เฮ้ย
ต่างกันจริงอ่ะมันชัดมาก
มันชัดมากอ่ะ
มันแบบชัดแบบไม่น่าเชื่อ
อันนี้คือมีความเปรี้ยวขึ้นชัดเจนเลย ตัวนี้ก็จะมีความแบบ balance balance อ่ะ
balance ใช่แก้วนั้นจะได้ balance
อ่าไม่ไม่ได้แบบเปรี้ยวฉุดฉาด
ใช่
อืม กลิ่นหอมชัดเจน peachy เท่าไหร่นะพี่
อืม
<laughs> อ่าขายของขายของ
ไขของแล้วไขของ
ขายของขายของ drip เย็นครับ honey peach
ว้า ว
นี
มาแล้วนี่เสิร์ฟด้วยน้ำแข็ง
่
ice ball
ไอซ์บอลเลยนะฮะ
ครับ
นี่โหยสีแบบ น่ากินมาก อ่า พิถีพิถัน
ลองชิมครับ
อุ้ย ผมว่าดื่มชอบดื่มเย็นมากกว่า แบบเย็นมากกว่า
อืม เพราะว่าอันนี้เรา ทำมาเพื่อเป็นดริปเย็น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสกัดเราก็เลยแบบสกัดแบบให้มันเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะใช่เข้มขึ้น
เข้ม สกัดเข้มมาอืม
ใช่ ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะครับ
อร่อยอ่ะ มันครบอ่ะมีมีเปรี้ยวแบบ
ได้ครบตามไหมครับ
เปรี้ยวหวาน
taste
On the rock มากเลยอะ
taste note เป็นไงบ้างครับ
ได้พีชมาแบบเต็มหน้าเลย
เต็มหน้าเลย
เต็มหน้าอย่างเดียว พีชอะชัดอยู่แล้ว
Sweet Olive
มี sweet olive ด้วย
olive olive ผมยังจับไม่ได้เพราะว่าไม่คุ้นเคยกับ olive
อืมมันใช่ใช่บางคนก็
ผมไม่คุ้นเคยอืมแต่มันมันหวานนะ
มันเป็นเรื่องของของความรู้สึกใช่มันหวานก็คือหวานแบบ
มันหวานนะอืม
sweet olive นะครับอร่อยไหมครับ ใช้ได้ไหมครับ
honey process เหรอเนี่ย
อันนี้ process
อร่อยครับอร่อย
มา
ลองดูนะครับ
เรากินให้รู้เลยแล้วกันเนาะสามเสิร์ฟแล้วสี่เสิร์ฟเนี่ยเต็ม
สามเสิร์ฟ
สี่เซิร์ฟไหว
มาจะได้ไหม
สี่เสิร์ฟแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไหว
ยังไหวอีกเหรอสี่แล้วอะ
ยังไหวเนี่ย ยังไหวเนี่ย
น่าไหวไหมเนี่ย
ยัง
เดี๋ยวจะเมาเมา
<laughs> พอเถอะ
ถ้าผมว่าเสิร์ฟเนี้ยน่าจะเป็นเสิร์ฟปิดท้ายละ
สุดปิดเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวมันจะความอร่อยมันจะหายไป
ใช่
เพราะถ้ามันมันทานไป
อืม
มันเริ่มเริ่ม
แบบเยอะเกินมันเริ่มตึงๆหน่อย
เขาเรียก อื่นๆตึงๆแบบไม่อยากกินต่อแล้วอะ
อื่นๆอ่ามันจะเมาเมาหน่อยครับ
แต่ที่ผมบอกเออเอาแบบขอสดชื่นเนี่ยมันจะได้เก็บกินง่ายไง
ก็แปลว่า challenge จริงๆก็น่าจะได้แค่ประมาณสี่สี่เครื่องดื่มเนี้ยเนาะ
สี่แค่แค่เพราะว่าเราไม่ได้แค่แค่ sip เฉพาะแต่ละอันไง
อืม
อ่า
อันนี้คือเล็กเขาได้ทานหมดทุกแก้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันคือเต็มโดสหมดทุกแก้ว
ไม่มี stand-in ด้วย
ใช่
เต็มเต็มโดสอ่ะ
โดส
พี่เคยทาน
อย่างนี้ไหม
กี่แก้ว
เคยอย่างนี้ไหม
เต็มโดสครับ
ใช่ครับ
โห
ต่อกันเลย
ถ้าเต็มโดสแค่สองแก้วสามแก้วแค่นั้นนะครับ
สองแก้วเริ่มตึงเนาะ
ถ้าถ้าปกติตอนเช้ามันก็คือชิมช็อตไง
เออต้องชิม
แต่อันนี้คือแบบ
อันนี้หนักนะ
อันนี้คือกินช็อตไม่ใช่ชิมช็อต
สี่ อันนี้กิน
อันนี้คือกิน
กินของจริงเลย
ดื่มของจริงเลย สุดยอดครับ เพราะว่าถ้ามันมากกว่านี้มันน่าจะแบบ มันมันจะไม่มันจะไม่
อืม
รสชาติ feeling มันจะหายไปแล้วอะ
อันเนี้ยคือถ้านั่งจิบไปเรื่อยๆนะมันก็จะลายรสชาติก็จะเปลี่ยนไป
อ่า
ใช่
มันฟินอ่ะมันฟินอ่ะอืม
ถ้าน้ำแข็งละลายใช่ไหม
แต่ขอเลยแล้วกันนะวันนี้ก็คืออยากรู้ว่าได้กี่ได้กี่โดสได้กี่แก้วสี่แก้วอ่ะจัดเลยนะอือหือ
จัดไป
สุดยอดครับ เยี่ยมไปเลย
จะบอกว่าอร่อยทุกแก้ว อันนี้จริงๆนะพี่
ขอบคุณครับ
อร่อยจริงๆแนะนำเลย
ภูมิใจภูมิใจ
เปิดด้วยคั่วเข้ม
กี้เขาบอกตีกับนมหรือเปล่า
เอสเปรสโซ่ อ่าแล้วก็อเมริกาโน่คั่วกลางลาเต้คั่วกลางแล้วก็ดริปนะครับ honey peach
ดริปนะครับอันนี้พีช
โอ้โห
Yes sir.
ยกนิ้วให้เลยพี่
ขอบคุณครับ
เพื่อนๆครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันตึงๆรู้สึกเหงื่อออกด้วย สี่โดสต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าทุกโดสทุกแก้วอร่อยมากอยากให้มาลองกันนะครับ Coffee Routine นะเดี๋ยวผมจะปักหมุด location ไว้ให้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ